อง สมกับชื่อหลวงพ่อเงิน และก็ขอให้มีชื่อเสียงโด่งดัง ใหญ่โตเหมือนกับสมเด็จพุทธาจารย์โตซึ่งเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อเงิน
เชิญสาธุชนผู้มีจิตศรัทธาร่วมอนุโมทนาบุญ ในการจัดพิมพ์หนังสือพระเครื่องหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน ซึ่งภายในได้รวบรวมประวัติเกียรติคุณ และแนวทางศึกษาพระแท้พระเก๊เพื่อประโยชน์แก่ผู้สนใจ และเป็นวิทยาทานแก่สาธุชนทั่วไปหนังสือเล่มนี้แจกเป็นธรรมทานโดยไม่จำหน่ายทุกแรงบุญแรงศรัทธาที่ท่านร่วมสมทบจะเป็นกุศล อันประเสริฐเกื้อกูลให้ชีวิตท่าน ประสบความสุขความเจริญและความสำเร็จสมปรารถนาในทางที่ชอบธรรมสาธุ
Hirun Amulet. 064 716 9924.
ดูพระด้วยตา ไม่ใช่ด้วยหู ยิ่งศึกษายิ่งรู้ว่ายังไม่รู้อีกมากครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครูบาอาจารย์และเพื่อนๆชาว FC Hirun Amulet สวัสดีครับ คลิปที่แล้วก็ได้ชมไปกับเหรียญ หลวงพ่อไปนะครับ รุ่นนามสกุลทองเหลือนะเหรียญจอบหรือเหรียญซุ้มประตูโบสถ์นะครับ เหรียญจอบหรือซุ้มประตูโบสถ์นะครับแต่ว่าเป็นเหรียญ ที่ระลึกนามสกุลทองเหลือ ที่ระลึก2478นะครับจากการค้นคว้าอย่างที่ผมบอกแล้วครับเป็นการฉลองตาตั้งนะครับ ฉลองตาตั้งฉลองตาตั้งนะครับอันนี้ไม่ใช่ตาตั้งนะครับอันนี้63นะครับ เป็นการฉลองตาตั้งนะครับ อันนี้ขึ้นมาเปรียบให้ดูนะครับเป็น2478ปกตินะครับแต่ว่าไม่มี คำว่าทองเหลือ นะครับ ในการสันนิษฐานของผมนะครับก็หนึ่งเนี่ย ทำน้อยแน่นอนนะครับอาจจะ หนึ่งแจกญาติพี่น้องที่นามสกุลทองเหลือทำไว้ของนามสกุล หรือ เหรียญรุ่นนี้ ตระกูลทองเหลือเป็นคนสร้างไว้เอง โอเคไหมครับเราก็ให้หลวงพ่อ อธิษฐานจิตปลุกเสกก็จะเป็นไปลักษณะเยี่ยงนั้นเพราะว่าในประวัติเนี่ยที่การค้นคว้าเนี่ยนะครับคำบอกเล่าต่างๆนานามาเนี่ย เขาก็บอกว่าชาวบ้านนะครับ อยากได้พระเครื่องหลวงพ่อไปก็บางคนก็ไป จ้างช่างที่กรุงเทพแกะบ้างจ้างช่างนู้นแกะบ้างแล้วก็ให้ ช่างเขามาหล่อ ก็มีช่างที่วัด หล่อพระนั่นคือ นายอ่อนพุ่มทรัพย์ซึ่งเป็นพี่ชายของหลวงพ่อไปนะครับเป็นการหล่อพระให้อยู่ที่วัดนะครับแล้วก็ไปให้หลวงพ่อปลุกเสกก็เป็นเยี่ยงนั้น นะครับก็เป็นเรื่องของ ความเป็นมานะครับก็เล่าขานกันมาเรื่อยนะครับแต่สุดท้ายนะครับมันก็จะมีในเรื่องของ ประจักษ์พยานก็คือวัตถุนั่นเอง วัตถุพยานนะครับเหลือให้เรา รุ่นหลานเหลนโหลนนะครับในการศึกษาพระเครื่องต่อไปในทางที่ถูกต้อง ไม่ใช่ศึกษาเพื่อ ซื้อขายนะครับ มีตำหนิตรงนี้ตรงนั้นถึงจะแท้ มันไม่ใช่แท้เพราะว่า ใบการันตีใบเซอร์ใบประกวดนะครับมันเชื่อถือไม่ได้เลยแม้กระทั่งเซียนพระเองคุณเอาไปให้เขาก็ไม่ได้อธิบายอย่างนั้น ก็ไม่อธิบายด้วยซ้ำหยิบแล้วก็เอาใส่ถาดคุณคืนเขาไม่ได้ซื้อเพราะอะไรมันน้ำมันท่วมปากครับ หนึ่งน้ำท่วมปากครับสองเงินมันจมไม่รู้จะซื้อไปเพื่อ นึกออกไหมถ้ามีใบสั่งอ่ะนะครับถ้ามีใบสั่งอ่ะ เขาซื้อคุณแน่ เพราะว่าถึงว่ามีใบสั่งถึงว่าสั่งผมเนี่ยเขาพูดไว้องค์10 ล้านผมไปขาย10 ล้านเขาต้องขายได้15 ล้านอย่างเงี้ย12 ล้าน11 ล้านก็ได้ฟรีๆหน่อๆนึกออกว่า แต่ถ้าบอกซื้อแล้วไปเก็บไว้ไม่มีหรอกครับนักลงทุนหรือนักเก็งกำไรอะไรทั้งหลายแหละเขาไม่มีซื้อไปนอนตู้นะ เราเห็นทุกวันเนี่ยบนคลิปบนโซเชียลเนี่ยมันเป็นคอนเทนต์ทั้งสิ้นนะครับสร้างคอนเทนต์นะครับสร้างคอนเทนต์ ไม่มีนะครับ คุณจะซื้อไปทำไมใช่ป่ะในเมื่อขายไม่ได้ คุณซื้อแล้วต้องไปขายแต่บอกว่าซื้ออยากไว้ใช้ไว้บูชาอ้าวไม่เป็นไรเหลือเฟือเงินเยอะไม่เป็นไรอันนั้นก็อีกส่วนหนึ่งคนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ถ้าฟอกเงินก็อีกกลุ่มหนึ่งเหมือนกัน <laughs> แปลว เป็นไปซะอย่างนั้นอ่ะเรามาชมเหรียญหลวงพ่อไปนะครับ แล้ว โอเคนะครับ สองเหรียญนี้ คลิปที่แล้วที่ผ่านมานะครับเป็นคลิปที่ 1350 นะถ้าจำไม่ผิดเห็นนะผมจะพูดถึงในเรื่องของการ แกะฟอนต์ตัวหนังสือตัวนี้นะครับ ดูความเป็นธรรมชาติแล้วขอบตัวเนี้ยทำไมมันหล่นมานี่เนื่องจากเวลาแปะเนี่ย นะครับแปะไม่เสมอกับองค์ข้างหน้านะครับไม่ได้เอาขอบนี้พอดีขอบด้านบนข้างล่างมันก็เลยกิน ตัวหนังสือมาด้วยนะครับก็คือเลื่อนลงมานั่นเองนะ ในองค์ที่แล้วจะเป็นองค์นี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูในเรื่องของทองเหลือนะครับวันนี้จะมาในองค์นี้นะครับ หลายคนบอกว่าทำไมไม่ทำพร้อมกันไปเลยนะครับ คลิปมันยาวครับเรื่องคลิปมันยาวถ้าผมทำพร้อมๆกันนะครับผมพยายามจะตัดให้สั้นเหมือนกันผมจะได้บรรยายน้อยๆหน่อยจะได้มีหลายๆคลิปนะครับ บางคนบอกอาจารย์คลิปสักครึ่งชั่วโมงก็พอไม่ต้องยาวมากหรอกผมเข้าใจอยู่นะบางทีคนดูก็ มันเหนื่อยมันเบื่อ <laughs> มันเหนื่อยนะครับยิ่งถ้าไม่ใช่พรีเมียมมาเดี๋ยวโฆษณาโฆษณาอยู่นั่นนะครับ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญจอบเช่นกันนะครับหรือเหรียญซุ้มประตูโบสถ์ งานโบราณดีมากครับผมก็ชอบแบบนี้นะครับหูเหรียญแปะๆเนี่ย ก็เป็นพระ บ้านเช่นเดิมนะครับธรรมชาติ นะครับไม่ได้ใช้เลยนะครับการสึกกร่อนน้อยมากนะครับน้อยมาก น้อยมากนะครับ มีแน่นอนนะครับในเรื่องของการสัมผัสนะครับอยู่มาถึงทุกวันนี้ก็90 ปีแล้ว นะครับ78กับ68 90 ปีแล้วนะครับ ทีนี้ ผมจะให้ดูในเรื่องของเชิงช่างก่อนนะครับ เหรียญนี้ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่พิเศษก็คือมีคำว่าฉนฺทสโรนะครับโอ้โห เห็นไหม นี่ครับผมจะให้ดูในเรื่องของเชิงช่างก่อนว่าทำไมเหรียญมันถึงเป็นเยี่ยงนี้นะครับเนี่ยแปะขยื่นลง อันนี้ก็แปะมาก็กินข้าง ข้างนี้ก็เหลือหน่อย ก็ขยับมาฝั่งนี้นะครับ ก็เลยเอาเหรียญอื่นด้วยนะครับนี่นะขอบมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยกินฝั่งขวา นะครับ อันนี้กินฝั่งซ้ายเห็นไหม นั่นหมายความว่าเวลาแกะ บล็อกอย่างที่ผมอธิบายนะครับสันนิษฐานว่า เวลาแปะมันมองไม่เห็นไง เวลาเราแปะเรากะไม่รู้นึกออกไหมขี้ผึ้งมันเป็นแผ่นอยู่มันก็แปะลงไปมันก็กะ กับพิมพ์หน้ามันไม่เป๊ะพอดีกันเนี่ยมันก็เลยเป็นอย่างนี้ โอเคนะ โอเคนะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ไป ในมุมผม หลายท่านอาจจะมี ความคิดที่ดีกว่าผมก็ได้นะมันเป็นไปได้นะครับ ท่านก็ลองดูเอาแล้วกันอย่างที่ผมอธิบายเนี่ยมันก็ เป็นไปได้สูงนะครับเนี่ยมันเลื่อนลงมานะครับมันเลยหายไปเนี่ยตัวหนังสือมันอาจจะต้องเหลือประมาณนี้ถ้านี่เลื่อนลงมาเยอะตัวหนังสือก็หาย ฐานตรงนี้ก็หายตรงนี้ขอบก็เหลือแบบนี้ เห็นไหม อันนี้มันแปะแล้วมากินมาทางนี้มันก็เหลือ ตรงนี้ นะครับ อันนี้ก็เป็นในมุมของผมนะครับคลิปที่แล้วทองเหลือนะครับ2478นะ ความไม่ดูนะครับ คลิปนี้ครับฉนฺทสโร โอ้แม่เจ้า ไปหาที่ไหนนะแต่ผมเห็นนะเห็นในหนังสือ เห็นอยู่กับ ท่านหนึ่งนะครับที่เขาลงไว้ในเว็บไซต์มีนะครับมีแต่เหรียญเขาจะสึกกว่าเหรียญของผมนะครับ อันนี้ถือว่า เก็บได้ดีนะครับ หนึ่งนะครับการดูเหรียญนะครับว่าเป็นเหรียญถอดหรือเปล่าดูที่หูเหรียญนะครับเหมือนเดิมเช่นเคยครับดูที่หูเหรียญจำได้ไหมครับนี่หูเหรียญเก๊ เมื่อถอดไปมันจะถอดหูไปไม่ได้นะครับมันก็ต้องมีคว้านมีอะไรหูเหรียญไม่เป็นธรรมชาตินะครับจุดตายเนี่ยผมก็ดูหูปิง สองดูด้านข้างครับนี่รอยประกบชัดเจนครับรอยเก็บงานนะครับอันนี้รอยเก็บงานรอยตะไบเนี่ย นะเนื้อปิ้นเยอะมาคุณดู มันปิ้นเยอะมาข้างหน้านะเก็บงานนะครับ รอยต่อก้านชนวนนี่มีรอยตะไบรอยเก็บนะครับ รอยประกบ เห็นนะ รอยที่เขา ปาดขี้ผึ้งมาหน่อยแล้วก็ตะไบนะครับ ไม่ให้มัน ขอบมันหายไปเนี่ย ก็เห็นรอยประกบนะครับ ประมาณนี้ สองเหรียญนี้ คุณดู เมื่อหล่อเสร็จแล้วนะครับ พวกฟองอากาศเม็ดสะเก็ดพวกนี้เห็นไหมไม่เหมือนกันเลย นั่นหมายความว่ามันเป็นพระหล่อโบราณนะครับมันไม่ใช่งานปั๊มงานหล่อเหวี่ยงนะครับถึงจะออกมาเหมือนกันเลยไม่ใช่ เนี่ยคุณดูเลย นะครับ พิมพ์พระอาจจะเป็นบล็อกเดียวกันในการหล่อขี้ผึ้ง นะครับพิมพ์พระเส้นตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ มีมุมแปะมุมแบนๆตรงนี้ มี2เม็ดตรงนี้เนี่ยตรงนี้ก็ยังไม่เหมือนกันนะครับมีกี่เม็ดไปแล้วไม่รู้ พิมพ์พระเป็นลักษณะพิมพ์เดียวกันนะครับพิมพ์เดียวกัน ตรงนี้มีเนื้อเกินเยอะเลยนะครับอันนี้มีหน่อยหนึ่ง นะครับ เนี่ยมีเนื้อเกินในร่องเหมือนกัน แล้วก็หูแปะนะครับดูแปะเอียงซ้ายเอียงขวา บ่งบอกถึงงานมือนะครับ เป็นการสร้างแบบงานมือนะครับ ฟอนต์หนังสือ แสดงว่าบล็อกหลังไม่ได้มีบล็อกเดียว สร้างในปีเดียวกัน ดูฟอนต์ตัวเลข2ก็ไม่เหมือนกันแล้วเนี่ย2เลข4เห็นไหมนี่โค้งดีมากเลยอันนี้ขึ้นเป็นเหลี่ยมๆหน่อยอันนี้7โค้งมานี่เลย เลข7อันนี้แบบเอียงกระเท่เร่ลงมาหน่อย อันนี้เลข8นี่ตัวใหญ่กว่า เห็นไหมครับ รอเรือ หัวนี้จะโค้งหน่อยนะครับอันนี้ออกจะเหลี่ยมหน่อย ที่ละลึกดูแมงกาดที่แป๊บเอ้ยนี่แหละสระอะ อันนี้สั้นกว่า นะครับ เห็นได้ชัดว่าฟอนต์นะครับคนละลายมือเลยในการแกะสระอีเป็นเหลี่ยม สระอีโค้งนะครับ ก็ใช้ในการพิจารณาดูแล้วกันว่า มันวาระเดียวกันหรือเปล่า แต่สร้างปีเดียวกันได้ แต่อาจจะคนละครั้งคนละช่างแน่นอนอย่างที่มีการ เล่าขานกันต่อมานะครับว่า ชาวบ้านก็อยากได้พระก็ไปจ้างช่างให้เขาแกะมาแกะมานะครับ ถอดพิมพ์ไปแล้วก็แกะมาแล้วก็มาหล่อที่วัดนะครับก็มี ปลุกเสกนะครับมันไม่มีบันทึกแน่นอนไงครับอย่างที่ผมบอกเลยครับ เนี่ย ฉนฺทสโรไปหาที่ไหนสิ่งที่เราเหลืออยู่ก็คือเนี่ยครับหลักฐานประจักษ์นะครับว่า พระเครื่องนะครับหลักการสร้างแบบโบราณ นะ สร้างแบบโบราณและงานที่เกิดขึ้นก็ต้องเก่านะครับ งานที่เกิดขึ้นก็ต้องเก่าด้วย หูเหรียญ โอ้ส่องเข้ามาคุณดูในร่อง ส่องเข้ามาก็เห็นพวก ลายปาเก้เลยอะพื้นเหรียญพวกนี้นะครับโลหะแห้งหดเฉียวยุบย่นแยกหลุมอากาศเม็ดสะเก็ดต่างๆนะครับคุณดู หยิบขึ้นมาส่องโอ้โหเห็นเลยนะครับคุณดูผิวเลย อันนี้ออกทองเหลืองเลยนะเห็นนะ นี่ ขนาดดูโลหะดูที่แขนนะครับที่สึกเนี่ย ผิวสึกเปิดขึ้นเนี่ยก็ยังเห็นรอยลายปาเก้เลยครับเนี่ย ในร่องลึกๆนะครับพวกเขม่าขี้เบ้านะเกิดจากการเผาไหม้นะครับเนี่ย ไหม้อะไรไหม้น้ำมูลงัวไงครับมันก็จะเป็นไหม้ดำๆอย่างนี้นะครับถ้าไม่ทำความสะอาดล้างให้ดีนะครับก็จะเป็นอย่างนี้ ธรรมชาติดู ร่องต่างๆนะครับ เนี่ยดูคราบเขม่า ยังดำติดอยู่เลย แล้วดูผิวเปิด ผิวเปิดเห็นยันเกณฑ์โลหะนะครับ ธรรมชาติ ธรรมชาติโลหะหล่อเลยนะครับธรรมชาติโลหะหล่อเลยนะครับ ดูรอยประกบ ยังเอียงแล้วเนี่ย รอยตะไบเก็บงานนะครับ นะครับแปะก็เห็นร่องครับ ยังมีร่องอยู่ หมูปิงปากปิงเนี่ยครับเรียกปากปิงนะแปะๆเนี่ย นี่โลหะ บดเหี่ยว เหี่ยวเหี่ยวรู้จะเหี่ยวไม่ได้เรียบตึงนะครับเรียบตึงส่วนใหญ่เป็นโลหะเหวี่ยงนะครับ นาวนาว นานี่น่านาวโอ้โห สวยอะ ว่าโลหะมันเก่าดีนะ ดู เนี่ยอันนี้ก็อาจจะเกิดเรื่องมีขี้จะกันอยู่นะครับมันก็ขวาง โลหะ มันก็เลยหลอมไม่ติดนะครับเนี่ยไม่ได้เป็นเนื้อเดียวกัน สึกเยี่ยงไรก็ยังเป็นแท่งอยู่ครับเนี่ยหนังสือตัวหนังสือยังเป็นแท่งอยู่เลยเป็นเนี่ยครับ ฉนฺทสโร 2478สวยไหมล่ะสวยไหมล่ะ อ้าวไปไหนแล้วมีไหมเอ่ย ผมจะให้ดูฟอนต์ตัวหนังสือไม่ใช่อะไรแล้วครับผมจะเทียบตัวหนังสือเนี่ยมันดูเก่าๆโบราณเนี่ยลายมือนะครับ ยิ่งตัวนี้ทอทหารไม่เหมือนกันเลยแม่ใหญ่ก็เล็กเลยครับเนี่ย ฉนฺทสโร 2478 นี่ก็ที่ระลึกนะครับ 2478 เช่นกัน นะ มันขึ้นอยู่กับการแปะนะผมว่าเนี่ยนะครับแปะไม่พอดีตัวหน้าก็เลยเหมือนมองไม่เห็นนะครับว่าจะขยับยังไงนะครับ ก็มีการจับการสัมผัสนะครับแบบ บ้านๆนะครับ คลิปนี้ตั้งแต่ไม่ต้องยาวเยอะนะครับไม่ต้องยาวมาก เพราะว่าคลิปที่แล้วบรรยายไปเยอะแล้วครับนี่เอามาให้ดูเปรียบเทียบนะครับ อาจจะบล็อกเดียวกันก็ได้ แต่เมื่อหล่อออกมาแล้วไม่เหมือนกันด้านหลังก็เป็นคนละส่วนส่วนใหญ่ข้างหน้ามักจะคล้ายกัน นะครับ งานแปะ นะครับ ข้างหลังก็เป็นอีกฟอนต์หนึ่ง นะครับ หลวงพ่อไปสัญชโลนะครับมาสิ10 ล้านนะครับ มาเลยนะมาเลย10 ล้านอ่ะ อันนี้มียอดฉันทสโลฉลองอายุเนาะอันนี้ฉลองอายุ นี่อันนี้ฉลองอายุ อันนี้ปี63นะครับปี63ไม่ค่อยมีฉันทสโลนะนานๆจะได้เจอเหรียญนะครับ ก็พยายามนะรวบรวมนะครับ หาให้ได้มากที่สุดนะครับหาให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่อจะได้ ใช้ในเรื่องของการศึกษาการเรียนรู้กันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เราจะได้ชมกันต่ออีกนะครับ คลิปนี้ก็แค่นี้พอนะครับเอาแค่นี้นะครับ10 กว่านาทีเนี่ย นะครับ ในการศึกษาเหรียญหลวงพ่อไปนะครับมันชัดเจนอยู่แล้วนะในเรื่องของหลักการสร้างเชิงช่างนะครับ เป็นเหรียญที่หายาก นะครับ โอเคอย่าลืมนะครับร่วมทำบุญจัดทำหนังสือพระเครื่องหลวงพ่อเงินวัดบางคลานกันนะครับก็ยังเปิดรับ บริจาคร่วมทำบุญกันอยู่นะครับติดต่อได้ที่ผมคนเดียวเท่านั้นนะครับไม่มีผู้ช่วยใดๆทั้งสิ้นนะครับเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับขอให้ท่านโชคดีครับสวัสดีครับ